จะแม่นเฒ่าสิตายหยังก็อยากเด้าแงบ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 อยู่บ่มีหดแห้งเป็นจังไดล่ะตายจ้อย
บ่ได้
อีหยัง
บ่ว่าสิเฮ็ดนาอะปีนี้
เฮ็ดก็เฮ็ดไปตีมึงว่ามันสิรวยบ่เออเฮ็ดไว้กินก็ได้เอ้าแล้วแต่สิเฮ็ดก็เฮ็ดแต่ก็อย่าคิดว่าสิขายขายยามที่มึงกำลังเกี่ยวนะเวลามึงเกี่ยวแล้วมึงถาไปขายนะมันก็กดราคามึงมันสลาดคือหยังนี่พวกนายทุนเวลาพุ่นเวลาเวลาเวลายามเฮาสิเฮ็ดนาอีกเทื่อนึงพวกนั้นมันก็ขึ้นราคาเอาแล้วมันรู้ว่าพวกมึงบ่มีข้าวขายแล้วมันก็สลาดนะ
เธอก็รู้
ฮู้แล้วเนาะกูเป็นนางฟ้า
<laughs> นางฟ้า
เออแล้วมาได้มาวัดคือมึงนั่นอย่ามาเว้านำกูหลายกูฮ้อนกูเอาเศร้ามากก็ฮ้อนนะโลดแม่มึงนี่ประเทศไทย
อืม <laughs>
อากาศนี่อืมกูสิย้ายไปอยู่
คิดได้ฮอด อยู่ไส
ไปอยู่ไสดีวะลงไปอยู่ในหูในดินไปกกไปจำศีลคือกบ
คืออึ่งนะ มันบ่ร้อนบ่
บ่ฮู้แหละก็ลองใส่ชีวิตเบิ่งกูสิไปอยู่ท้องฟ้าบินไปคือนกนี่แต่เป็นนกก็ซวยอีกล่ะนกนี่ขนาดมีปีกยังบินมาหามาตั้มรถใต้อะคิดเบิ่งเขาบอกว่านี่แหละอย่าใส่ชีวิตประมาทขนาดมีปีกบินสูงปานใดก็ยังมาใต้ย้อนรถส้นใต้อยู่จะเป็นมันซัวใต้แม่มแท้
ฮะ สวย <laughs> โอ้ อันเดาอยู่ใต้มีบ่
บ่มีดอกอ้อมีอยู่เคยเห็นข่าวอยู่พ่อใหญ่นั่นจะแม่นเฒ่าสิตายหยังก็อยากเด้าแงบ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 อยู่บ่มีหดแห้งเป็นจังไดล่ะตายจ้อย
แล้วถามเรื่องข้าวทำไมยาวมาฮอดเรื่องเดา
อยากเว้ากูสิสามารถเว้าหลายๆเรื่องมารวมกันได้แล้วก็สามารถด่ามึงนำเรื่องมื้อเช้าก็บอกให้มึงเอาถังขยะไปถิ่มมึงเอาไปกองไปเฮ็ดหยังคือบ่เทลงไปในถังขยะให้มันแล้วๆไปเป็นหยังจะแม่นเวลากูใส่อีหยังบ่วิดมือกูอีกคือเก่า
นั่น <laughs>
สุดท้ายแล้วก็ซ้ำว่ากูใส่เจ้าของเวลากูบอกหยังน่ะบ่ค่อยฟัง